ขึ้นมาว่าแต่ลูกเรา
เจ้าขึ้นไปจาก
ลูกเราขึ้นมา
จะไปเป็นรอง ผบ.ตร.
ครับ ครับ
6 ปี แล้วก็จากอีหยังเราไปเป็นอีหยังแล้วก็
เขาเกี่ยว
6 เดือน
ผมไม่เกี่ยวก็มีลูกพ่อสั่งให้แล้วลูก
6 เดือนก็ 6 มื้อ
ครับ โอ้ แล้วเป็น 66 เลยทีเนาะ คนหาตีกับตีแน่นอน
เอาราคามันบอกได้
ครับ ครับ
มันบอกว่าเลข 66 นั่นรุ่น
เกี๊ยวทอดของพวกเราครับ นู่นๆ สุกแล้วครับลูก เกี๊ยวสุกแล้วครับ
เลขสวยนะ เลขสวยนะ มันว่า
แวะซื้อลูกชิ้นคือเก่าครับผม นี่ครับผม ทางผ่านครับผม ปากทางบ้านตลาดนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวก็แวะมาครับผมเนี่ย ปากทางบ้านตลาดนี่ครับผม บ่แพงหรอกครับผม นี่บ่แพงหรอก ซื้อลูกชิ้นกินฮ้อนๆ ครับ นี่ฮ้อนๆ ลูกชายลูกสาวเล่นเมื่อยหิวครับผม แบมบูระวัง ระวังลูกครับ ระวังครับ ระวัง ระวังไม้ครับ น้ำมันสิกระเด็นใส่ครับ ไปแวะผ่านมาทางบ้านตลาดก็แวะซื้อได้เลยครับเด้อ ในปากทางบ้านตลาดนี่นะครับเนี่ย เขาขายเกือบทุกมื้อแล้วครับผม เมื่อวานก็อุดหนุนครับผม ชุดหนึ่งก็เลยมื้อนี้อีก ลูกหิวอีกครับผม ก็เลยแวะมาอุดหนุนอีกครับผม มาอุดหนุนครับ ครับ ครับ
เอาเลย เออ
ฮ้อนได้ลูก ฮ้อนได้ลูก เป่าน้ำลูก ลวกปากได้ลูก